การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 ของนายสิทธิชัย ใจพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลแม่สุก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา มีพื้นที่ 14 ไร่ 2 งาน 3 ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 127 คน มีข้าราชการครูจำนวน 12 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน บุคลากรการศึกษาอื่นจำนวน 3 คน รวมทั้งสิ้น 17 คน โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก มีการกำหนดนโยบายการบริหารสถานศึกษา ที่มุ่งเน้นประสิทธิภาพและประสิทธิผล ให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม บูรณาการกับหลักธรรมแห่งความสำเร็จ อิทธิบาท 4 โดยใช้วงจรคุณภาพ P D C A เป็นตัวขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน ได้มอบหมายภารกิจงานให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามความถนัด ความรู้ ความสามารถ ครูเกิดความพึงพอใจ มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานให้ประสบผลสำเร็จ โดยมีกระบวนการขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ร่วมคิด ร่วมวางแผน Plan 2. ร่วมทำ นำไปใช้ Do 3. รวมพลังประสานใจ Check 4. ร่วมแก้ไขพร้อมพัฒนา Act โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก ได้จัดระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน และใช้แผนเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ ส่งผลให้ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนนำร่อง นโยบายระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1 ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนรู้ มีการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง Active Learning และครูภูมิปัญญาท้องถิ่น มาให้ความรู้ทักษะอาชีพแก่นักเรียน มีการนิเทศติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ส่งผลให้มีผลการทดสอบในปีการศึกษา 2563 ด้านการอ่าน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีค่าเฉลี่ยรวม 84.75 อยู่ในระดับดีมาก ผลการทดสอบ NT มีค่าเฉลี่ยรวม 58.30 และ ONET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีค่าเฉลี่ยรวม 56.70 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีค่าเฉลี่ยรวม 37.94 ผลการทดสอบทุกระดับชั้นมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ได้รับรางวัลการแข่งขันจินตคณิตระดับประเทศ ในปีการศึกษา 2563 ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนนำร่องนโยบายคิดเลขเร็ว คิดเลขเป็น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพะเยาเขต1ด้านการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารงานงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ ปฏิบัติงานด้วยความถูกต้อง โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยตรวจสอบภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพะเยาเขต1เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการส่งเสริมให้มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ คิดเป็นร้อยละ100สภาพแวดล้อมของโรงเรียน สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา เช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องศิลปะ สหกรณ์นักเรียน การเลี้ยงไก่พันไข่ และสนามกีฬาที่มีความพร้อมในการจัดกิจกรรมกีฬาให้กับนักเรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเยี่ยมบ้าน การจัดทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ส่งผลให้ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนนำร่อง นโยบายด้านกีฬา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพะเยาเขต1และรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ประจำปีการศึกษา 2564 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการวางแผนพัฒนาตนเองของผู้บริหาร เข้ารับการอบรมสัมมนาทั้งในระบบออนไซต์และออนไลน์ ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ และการเป็นผู้นำชุมชนแห่งการเรียนรู้ในวิชาชีพอยู่เสมอ ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ โอเบกอวอร์ด สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภท ขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ ระดับภาคเหนือ ปีการศึกษา 2563 ณ จังหวัดน่าน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุกขอน้อมรับทุกคำแนะนำของคณะกรรมการ พร้อมนำไปสู่การปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจะเกิดผลดีต่อผู้เรียนสืบไป